สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นในตรีมหน้าร้อนกันบ้างนะครับ จะเป็นหุ้นตัวไหนนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ คือถ้าให้พูดถึงหน้าร้อนในประเทศไทยของเรานะครับ ถือว่าเป็นหน้าร้อนที่ร้อนจริงๆนะ ขนาดน้ำในฝักบัวหรือว่าน้ำฉีดตูดของเราเนี่ยเอามาลวกไข่เนี่ยสุกได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงหุ้นในตรีมหน้าร้อนกันบ้างนะครับ หน้าร้อนอย่างเงี้ยหลายๆคนก็คงอาจจะมองหาเครื่องดื่มเย็นๆสักเครื่องดื่มนึงนะครับ พวกโค้กพวกสไปซ์อะไรก็ว่ากันไปนะที่ช่วยดับร้อนเราได้ และหุ้นที่ผมกำลังจะเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ก็เป็นหุ้นที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็มีชื่อว่า TACC หรือว่าบริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชนนะครับ ผมพูดมาถึงขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะงงอยู่นะว่าหุ้นตัวนี้เขาผลิตเครื่องดื่มอะไรนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ค่อยคุ้นกับหุ้นตัวนี้เลยนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นกับตัวนี้เลยนะ แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะเคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของหุ้นตัวนี้กันน่าจะเกือบทุกคนแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเข้าร้าน 7-Eleven นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของหุ้นตัวนี้ทุกคนแน่นอนนะครับ ซึ่งธุรกิจของหุ้น TACC นะครับก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะ ส่วนแรกก็จะเป็นการผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มพร้อมดื่มนะครับที่เป็นจำพวกชาแล้วก็เครื่องดื่มชงดื่มนะครับ ก็จะเป็นซองให้เราเอาไปชงอะไรอย่างนี้นะซึ่งยี่ห้อของแบรนด์นี้ผมจำไม่ได้นะครับ เป็นยี่ห้ออะไร แต่เป็นยี่ห้อที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ส่วนธุรกิจที่2นะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจชูโรงของหุ้น TACC เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือธุรกิจตู้กดเครื่องดื่มในร้าน 7-Eleven นะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงในส่วนของ All Cafe ด้วยนะ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยทุกคนน่าจะมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของหุ้น TACC กันมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับผมเองนะแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบไปกดเครื่องดื่มในร้าน 7-Eleven มากๆเลยนะครับไปซื้อมาดื่มนะคือก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยผมจะกดมาแล้วก็ดื่มก่อนพอดื่มไปจนหมดแล้วก็กดใหม่แล้วก็เอาไปจ่ายเงินอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งข้อเสียของเครื่องดื่มกดดื่มในร้าน 7-Eleven นะครับผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะพอผมดื่มทีไรเนี่ยโอ้โหผมท้องร่วงตลอดเลยนะครับหลังๆมาผมก็เลยไม่ได้ไปใช้บริการเครื่องดื่มกดดื่มอีกเลยก็คือเข้าไปในร้านเซเว่นนะก็จะไปสั่งเป็นพวกกาแฟสดอะไรพวกเนี้ยซึ่งก็จะเป็นของกลุ่มออคาเฟ่บ้างของคัดสรรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง TACC นะครับเขาก็ทำเกี่ยวกับออคาเฟ่ด้วยนั่นเองนะครับสรุปคือผมไม่ได้ไปกดน้ำจากตู้กดเครื่องดื่มก็ตามนะครับสุดท้ายผมก็ยังมาจบที่ออคาเฟ่เหมือนเดิมนะครับก็คือก็ยังเป็นลูกค้าของ TACC เหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับหุ้น TACC นะครับก็เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาด MAI หรือว่าตลาดรองนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของงบการเงินของหุ้น TACC นะครับของปี 62 นะ ผมได้เข้าไปดูงบการเงินในเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีงบการเงินในปี 62 โผล่ขึ้นมานะ ผมก็พยายามเข้าไปดูในข่าว ในส่วนของเว็บไซต์ของหุ้น TACC นะครับ ก็พบว่าก็ยังไม่มีงบการเงินออกมาให้เห็นนะครับสำหรับในเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ในส่วนของหุ้น TACC นะ ในงบการเงินปี 62 นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นแค่ผลประกอบการของหุ้น TACC เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกผลกำไรขาดทุนอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยเขาก็ไม่มีให้ดูนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็พยายามไปหาดูในข่าวในอะไรต่างๆนะเกี่ยวกับหุ้น TACC นะครับว่าทำไมเขาถึงยังไม่ส่งงบการเงินในไตรมาส 4 ปี 62 ให้กับทางตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งผมเองนะครับก็หาคำตอบไม่ได้นะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวกับวิกฤตในครั้งนี้นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้การส่งเอกสารอะไรเงี้ยมันล่าช้าไปได้นะครับ เพราะว่าผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของหุ้น TACC นะ ก็พบว่าเขามีการประกาศเลื่อนการประชุมผู้ถือหุ้นลงมาด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอันนี้แน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะ ผมจะใช้ของเว็บไซต์ของหุ้น TACC นะครับ ที่เขาอัปเดตวันที่ 31 มีนาคม 2562 นะครับ แต่ในส่วนของผลประกอบการนะครับ ผมจะใช้ของเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ที่อัปเดตล่าสุดเลยนั่นเองนะโอเคครับ เรามาเริ่มกันที่สินทรัพย์รวมนะ สินทรัพย์รวมในปี 62 ก็อยู่ที่ 949.15 ล้านบาท ส่วนในปี 61 นะครับ ก็อยู่ที่ 961.51 ล้านบาท หนี้สินรวมในปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 258.57 ล้านบาท หนี้สินรวมในปี 61 ก็อยู่ที่ 304.38 ล้านบาทสำหรับในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ในปี 62 ก็อยู่ที่ 690.58 ล้านบาท แต่ในส่วนของผู้ถือหุ้นในปี 61 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 657.14 ล้านบาทสำหรับค่าทั้ง 3 ค่านี้นะครับที่ผมกล่าวมานะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์รวม หนี้สินรวม หรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เราจะเห็นอะไรใน 3 ส่วนนี้บ้างนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นก็คือในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับในปี 62 เนี่ยลดลงมา ซึ่งพอเรามาดูในส่วนของหนี้สินรวมแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เราก็จะพบว่าหนี้สินรวมในปี 62 นะครับก็ลดลงมาด้วยเช่นกัน แต่ว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นในปี 62 นะครับกลับเพิ่มขึ้นมาจากของปี 61มันก็เลยแสดงให้เราเห็นนะครับว่าบริษัทมีการชำระหนี้นะทำให้หนี้สินรวมเนี่ยมันหายไป แล้วก็ทำให้ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับมันเพิ่มขึ้นมาด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับในส่วนของสินทรัพย์รวมนะมันลดลงมาด้วยนะครับคือในความเป็นจริงเนี่ยหนี้สินรวมลด ส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ สินทรัพย์รวมก็ควรที่จะคงที่หรือว่าอาจจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่นี้มันลดลงมานะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ และถ้าเรามาพิจารณาจากหนี้สินรวมนะครับของบริษัทเนี่ยเราก็จะพบว่าหนี้สินรวมไม่ได้เยอะเลยนะครับ เราดูจากค่า DE ก็ได้นะครับ ค่า DE ในปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 0.37 เท่านะครับ ในปี 61 เนี่ยอยู่ที่ 0.46 เท่าเองนะครับ คือค่า DE เนี่ยไม่ถึง 1 เลยนะ ก็ถือว่าหุ้น TACC นะครับแบกหนี้ไว้ค่อนข้างน้อยนั่นเองนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในส่วนของทั้งสินทรัพย์รวมหนี้สินรวม แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินนะ ดังนั้นในปี 62 นะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นงบของวันที่ 31 มีนาคม ปี 2562 นะครับ ซึ่งสำหรับผมเองนะครับ คิดว่าในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะ ถ้ามันอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าตัวเลขไม่น่าจะแตกต่างไปจากนี้มากมายเท่าไหร่นะ นอกจากว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญจริงๆนะครับ ซึ่งถ้ามันมีเหตุการณ์ที่สำคัญจริงๆอะไรพวกนี้นะครับ มันก็น่าจะมีข่าวไปแจ้งที่เว็บไซต์ set.or.th แล้ว เราก็น่าจะเจอข่าวตัวนั้นแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่เจอนะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มันรุนแรงหรือว่าผิดแปลกไปจากนี้แน่นอนนะครับต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของผลประกอบการกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมในปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 1,529.96 ล้านบาทนะครับ ของปี 61 นะครับ ก็อยู่ที่ 1,295.58 ล้านบาท เพราะฉะนั้นนะครับ รายได้รวมของปี 62 ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 61 18% มาดูที่กำไรสุทธิกันบ้างนะครับ ในปี 62 กำไรสุทธิก็อยู่ที่ 162.09 ล้านบาท กำไรสุทธิในปี 61 นะครับ อยู่ที่ 68.39 ล้านบาท ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ากำไรสุทธิของปี 62 นะครับ เพิ่มขึ้นมาจากของปี 61 ถึง 138% เลยนะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในปี 59 แล้วก็ปี 60 นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิก็จะอยู่ประมาณ 100 กว่าล้านนะครับ แต่ว่าในปี 61 เนี่ยกำไรสุทธิเขาลดลงมาเหลือ 68 ล้านกว่าบาทนะ พอปี 62 เนี่ยกำไรสุทธิของเขากระโดดขึ้นมาเป็น 162 ล้านบาทนั่นเองนะครับในส่วนของค่า PE นะครับ ค่า PE ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ประมาณ 15-20 เท่านะ ในส่วนของค่า PBV นะครับ ก็สูงเช่นเดียวกันนะ อยู่ที่ 4 เท่ากว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเราได้ราคาที่สูงกว่าของเจ้าของค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันนะครับ เราก็จะพบว่าค่า PE เนี่ยอาจจะใกล้เคียงนะครับ แต่ก็ยังสูงอยู่ดีนะ แต่ว่าในส่วนของค่า PBV เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลกับเพื่อนมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาไปเทียบกับหุ้นอย่างอิชิตันนะครับ หรือว่าหุ้นหาดทิพย์นะ เราก็จะพบว่าค่า PBV ของหุ้นเหล่านี้นะครับ เขาอยู่แค่ประมาณ 1 เท่ากว่าๆนะ แต่ว่า TACC นะครับ ค่า PBV อยู่ที่ประมาณ 3-4 เท่าเลยนะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับ ในปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 2.97% นะครับ ในปี 61 ก็อยู่ที่ 8.14% นะครับ แล้วก็ราคาในปัจจุบันก็อยู่ที่ 4 บาท 8 สตางค์ต่อหุ้นนะมาดูในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ เราก็จะพบว่าในกราฟรายวันเนี่ยแท่งราคาแท่งล่าสุดนะครับเป็นแท่งสีเขียวยาวเลยนะครับ แล้วก็แท่งราคานะครับก็สามารถยืนเหนือเส้น MA ได้เกือบทุกๆเส้นนะครับ ยกเว้นเส้น MA 200 วันนะก็ต้องมารอดูนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 200 วันได้ แล้วก็สามารถยืนได้แบบแข็งแกร่งนะครับ มันก็จะแสดงให้เห็นถึงการเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนั่นเองแต่ในส่วนของความเสี่ยงนะครับ เรามาดูที่เส้น RSI นะเราก็จะพบว่าเส้น RSI นะครับอยู่ในโซน Overbought นะ ก็แสดงให้เห็นถึงว่าหุ้นตัวนี้นะครับมีการซื้อมากเกินไปแล้วนะ ในอนาคตอาจจะมีการเทขายออกมาก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับ เราก็จะพบว่า pattern การขึ้นลงของตัวราคาหุ้นนะครับ มันเป็นแบบ sideway นะ sideway เพื่อที่จะเลือกทางนะครับ ตอนนี้มันยังอยู่ใน sideway อยู่เลย ถ้าเกิดว่าถ้าเราสนใจในหุ้นตัวนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอให้หุ้นตัวนี้มันเลือกทางให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเขาจะเป็นการเลือกทางเพื่อที่จะขึ้นไปต่อ หรือว่าจะลงมาต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับราคาในแท่งล่าสุดนะครับของกราฟรายสัปดาห์นะก็อยู่ต่ำจากเส้น MA 200 ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องรอให้เส้น MA 200 เนี่ยลงมารับตัวราคาก่อนนะ ถึงจะ confirm ได้ว่าเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนั่นเองนะครับในกราฟรายสัปดาห์โอเคครับ นี่ก็คือมุมมองในกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น TACC นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมละกันนะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ